สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมเราจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ header bar นะครับผมด้านบนแบบนี้เลยนะครับผมเป็นแบบ responsive นะครับนี่เลยนะครับ ย่อขยายตาม device ที่เราเข้าใช้งานนะครับนี่เลยนะครับ เช่นเข้าจากมือถือแล้วเขาก็จะย่อเมนูนะครับผมด้วยความสามารถของตัว Material UI นะครับฟรีนะครับฟรีนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นการ Copy Paste อย่างเดียวนะครับ โค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับ ท่านใดที่เซียนนะครับ เปิดโค้ดแล้ว Copy ไปใช้งานได้เลยนะครับผมท่านใดที่อยากจะไปด้วยกันกับผมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเราติดตั้งโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรา stop command พร้อมติดตั้ง Library กันก่อนนะครับคำสั่งในการติดตั้งนะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ที่หน้าแรกของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ยังไม่พอนะครับ ยังไม่เพียงพอนะครับ ผมให้ก๊อปตัว install ที่ใต้คลิปนะครับ ผมก็ก็จากตัวนี้แหละนะครับ มีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ผมผมเอาแปะไว้ในโค้ดแชร์ของผมเนาะตัวเดียวกับที่ใต้คลิปนะครับ ตัวเดียวกับที่ใต้คลิปนะครับคลิกขวาวางได้เลยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ คือตัวไอคอนนะครับกับ React Router ดี โอ เอ็ม นะครับ ผมกด install ได้เลยนะครับ install ได้เลยนะครับผม copy paste อย่างเดียวนะครับ อี พี นี้ในระหว่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาที่ตัวเว็บไซต์หลักของเขานะครับ ลอง search ด้านบนตรงนี้ครับว่า app bar เขาชื่อ app bar เนาะตัวนี้นะครับผมก็ copy จากตัวนี้ไปนะครับผม app bar with responsive menu ตัวนี้นะครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม start project ของเราขึ้นมาครับ npm start ครับ React แบบเปล่าๆไม่เอี่ยมเลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลย ท่านใดที่มีหน้าตาอย่างอื่นอยู่แล้วนะครับ ผมก็เอาไปเพิ่มได้เลยนะครับ วิธีการเพิ่มในโปรเจกต์นะครับผมสำหรับผมเป็นโปรเจกต์ใหม่ ผมก็จะเคลียร์โค้ดก่อนนะครับ ท่านใดที่มี layout อยู่แล้วนะครับ ก็วางไว้ตามที่ท่านออกแบบได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเคลียร์โค้ดที่หน้า app dot js นะครับผม app dot js นะครับ app dot js เนาะเคลียร์โค้ดก่อนนะครับผมตัว element ตัวนี้ผมก็นะครับใส่ข้อความง่ายๆว่า home page แสดงข้อความแค่นี้พอนะครับ แค่นี้พอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะก๊อปโค้ดมาวางนะครับผมเราก็สร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บกันนิดนึงดีกว่านะครับผมที่โฟลเดอร์ src ครับผม new folder ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า layout ครับ ภายใต้โฟลเดอร์ layout ผม new file ขึ้นมาใหม่ครับ ชื่อว่า header bar header bar dot js นะครับ อันนี้แล้วแต่ที่เราสะดวกเลยจะตั้งชื่อเลยนะครับผม สำหรับโค้ดนะครับก๊อปที่ใต้คลิปนะครับผมเขาคือ app bar ตัวนี้เอ้าแล้วทำไมไม่ก๊อปตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก๊อปได้ไหมก๊อปได้นะครับก๊อปได้นะครับผมแต่ผม โค้ดที่ผมให้ไปเนี่ยผมก็แก้มาจากตัวนี้แหละนะครับ แต่ผมได้คอมเมนต์ไว้แล้วว่าอะไรคืออะไรนะครับผมแล้วก็แก้ ต่างจากตรงนี้พอสมควรนะครับ ผมเพิ่มเมนูเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับ ก๊อปโค้ดเลยนะครับของผมก๊อปจากโค้ดแชร์นะครับ เป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมวางได้เลยนะครับ วางได้เลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูโค้ดกัน เราไปเรียกใช้กันก่อนนะครับ เราไปเรียกใช้กันก่อนนะครับ ผมที่ไฟล์ app dot js ครับ ผมจะเรียกใช้ตัว menu bar ด้านบนตรงนี้นะครับ เขาไม่ เขาไม่ขึ้นให้ผม เดี๋ยวผมไป import เริ่มตั้งแต่ import นะครับผม import header bar เข้ามา header bar จากไหนครับ from จากไหน ถอยหลังหนึ่งไม่ถอยนะครับ จากโฟลเดอร์ layout นะครับ แล้วก็ ไฟล์ที่ชื่อว่า header bar นะครับ ผมเรียกใช้ component ด้านล่าง import เข้ามาแล้วก็เรียกใช้ด้านล่างว่า header slash ปิดต้องมี error นะครับ ต้องมี error ถ้าไม่มีเนี่ยไม่ใช่รอยไถพัฒนานะครับผมน้ำตาจะไหล เป็น signature หรืออะไรนะครับอ้าว error อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ คือภายในโค้ดเนี่ยมีการใช้ลิงก์นะครับลิงก์คือเขา ตัวนี้นะครับ ให้คลิกจากปุ่มแล้วก็ลิงก์ไปนู่นไปนี่นะครับ ซึ่งในตัวตัวนี้เขาไม่ได้ใส่ไว้ให้เรานะครับผม เราได้เพิ่มมา เอาเราจะใช้ยังไงนะครับ ปกติก็ import ตัว browser router มาครอบทั้งหมดได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปครอบที่ไฟล์ index dot js นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัว header bar นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ react router dom นะครับ import เข้ามาก่อน import browser router เข้ามาก่อน browser router ตัวนี้นะครับ browser router จาก react router dom จาก react router dom นะครับ แล้วก็ครอบหัวครอบท้ายของคำของ component app นะครับผม browser router นะครับผมครอบหัวครอบท้ายให้เรียบร้อย ดูผลลัพธ์ครับ โอ้โห เสร็จแล้วครับผม enjoy ครับ โอ้โห เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ผมพาปรับแต่งอะไรบ้างนะครับผมนอกเหนือจากตัว default ที่เขาให้มา ตัว default ที่เขาให้มาคลิกไม่ได้นะครับ คลิกแล้วไม่ไปไหน พูดกันง่ายๆ คลิกแล้วไม่ไปไหน นะครับเดี๋ยวเราย่อ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันนะครับที่ไฟล์ header header bar นะครับ เริ่มตั้งแต่บนสุดเลยนะครับผม สิ่งที่ จะเปลี่ยนบ่อยๆนะครับผมสิ่งที่ผมเชื่อว่า Copy ไปเนี่ยนำไปใช้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นอย่างแรกเลยคือสีนะครับผมคือสี ผมได้คอมเมนต์ไว้ให้นะครับผม ตัวสีเนี่ยมันอยู่บนสุดนะครับผมเลยไม่ได้ใส่คอมเมนต์ไว้ให้นะครับตรงสไตล์ตรงนี้นะครับ background color นะครับผมสีผมก็หามาจากเว็บไซต์ตัว color hunt ตรงนี้นะครับ นี่เลยเราอยากได้สีไหนนะครับผม copy ไปได้เลยครับ copy ไปได้เลย เอาส้มจางๆหน่อยนะครับผมเอาตัวนี้ เขาก็จะคัดลอกโค้ดสีมานะครับก็เอามาวาง อย่าลืมใส่ sharp ด้านหน้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมกด save หนึ่งครั้งครับ อ่าสีก็ soft ลงนิดนึง soft ลงนิดนึงนี่ครับตัวโค้ดเว็บไซต์นี้นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมสิ่งที่เราจะเปลี่ยนบ่อยๆอีกนะครับผมนั่นคือโลโก้แน่นอนนะครับทั้งโลโก้ด้านซ้ายและรูปคนด้านขวา นะครับผม สำหรับโลโก้นะครับผมเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับผม icon button ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับอันนี้ผมก็เป็นดึงรูปมาจากอินเทอร์เน็ตธรรมดานะครับผมเป็นรูปของ ท่านนายกนะครับผมนี่เลยก็นำ รูปโลโก้ของเรามาวางนะครับตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะครับผมได้คอมเมนต์ไว้ให้หมดแล้วนะครับว่าตรงนี้คือส่วนของโลโก้นะครับผมเลื่อนลงมาอีกนะครับเป็น minimize minimize คือเมนูที่เวลาเราย่อเราจะเจอปุ่มตรงนี้ นะครับผมเฮ้ย แล้วหาไม่เห็นเจอเลยคำว่า product service contact register อะไร ไม่มีนะครับไม่มีนะครับตั้งแต่ original ตัวนี้เขาก็ไม่มีมาให้นะครับผมนี่เลยเขาใช้การ loop เขาใช้การ loop นะครับผมนำตัวแปร pages ตัวนี้นะครับผมมา map คือการ loop loop แล้วก็เอาข้อมูล page จุด title มาแสดง page จุด to ก็คือลิงก์ไปไหน นะครับผมเฮ้ย จริงๆของเขาไม่มีนะครับเขาไม่มีนะที่ผมเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับเรา ผมนี่แหละนะครับผมได้ใส่ไว้ให้แล้วนะครับว่า title ก็คือเมนูนะครับ product นะครับเฮ้ยลองเปลี่ยนซิเปลี่ยนได้ไหมนะครับ up product ห้าห้าห้ากด save ครับ เห็นไหมครับเมนูเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราอยากจะเพิ่มเติมเมนูอะไรเขาเป็น object นะครับผมเราสามารถเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ เพิ่มอีกตัวนึง สมมุติผมเพิ่มนะครับอย่าลืมลูกน้ำด้วยนะครับผมอย่าลืมลูกน้ำด้วยนะครับ เป็นอะไรดีนะครับเป็นเป็นรอยไถ ลิงก์ ตรงนี้นะครับตรง to นะครับผม property ที่ชื่อว่า to นะครับก็คือเราจะกดแล้วเราจะให้ไปไหน นะครับผม ใส่ไปด้วยนะครับเมนูก็จะถูกเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับ นี่กดแล้วก็จะไปรอยไถนี่คือตัว React Router ดี โอ เอ็ม ที่เราได้เพิ่มกันมาทีหลังนะครับห้าห้าออกไปก่อน โอเค เอาแล้วด้านล่างล่ะ ด้านล่างเขามีรูปด้วยนะครับผม ผมแยกกันนะครับ เป็นเมนูด้านซ้ายกับเมนูด้านขวานะครับ ต้องจอใหญ่นะครับ จะเห็นชัด นี่ register login นะครับผม ถ้าทุกท่านนะครับ อยากจะใช้ไอคอนแบบใหม่นะครับ เปลี่ยนตรงหัวข้อไอคอนนะครับผม ซึ่งผมได้ adjust ไปให้ ผมได้ทำไว้รอแล้วนะครับ ผมทำไว้รอแล้วนะครับ นี่ link to ก็เหมือนกันนะครับ คลิกแล้วไปที่ไหน หายไปไหนแล้ว นี่ register นะครับ เวลาย่อเขาจะมารวมกัน เวลาย่อเขาจะมารวมกัน กดแล้วก็ไป register login ก็กดแล้วก็ไป login เห็นไหมครับ คือหัวข้อ to ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ to เวลานำไปใช้นะครับ ผม setting นะครับ setting คือคลิกตรงรูปท่านนายกนะครับ ตรงนี้กด profile กด dashboard อะไรก็ว่าไปนะครับเห็นไหมฮะโอเค อะไรอีกนะครับผม นี่คือเมนูนะครับ เวลาต้องการเพิ่มลบนะครับ ทุกท่านมาเพิ่มตรง object ตรงตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมเป็นการนำมา loop นะครับ ซึ่งผมได้คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับผม minimize menu นะครับผมนี่ left full left full คืออะไรนะครับ เมนู left เมนูด้านซ้าย full ก็คือจอใหญ่ จอใหญ่คือตัวนี้นะครับ แต่เขาแยกกันนะครับเขาแยกกัน ตัวแปรด้านบนอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ตอนนำมาแสดงผลแยกกันนะครับ ตัวนี้ minimize menu นะครับ เห็นไหมฮะแต่ถ้าขยายใหญ่คือ full เอ้ย full อะไร ผมใส่ไปแล้วนะครับ full full right full นะครับผม user menu นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ user menu เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงครับ ยากนะครับผม menu bar นะครับผม ถ้าดูจากตัว original เขาก็ได้นะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนกันเป๊ะแต่ผมเพิ่มนะครับ ผมเพิ่มเข้ามาพร้อมกับคอมเมนต์ไว้ให้นะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ทุกท่านจะนำไปประยุกต์ใช้กับโปรเจกต์ของทุกท่านได้อย่างสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆเพิ่มเติมนะครับผม เป็นรูป เป็นปฏิทินนู่นนี่นั่นค่อยๆไปทีละขยับไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับผม เดี๋ยวก็ออกมาเป็นเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์นะครับผม Copy Paste อย่างเดียวนะครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมก็ Copy นะครับ ผมก็ Copy นะครับผม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ